สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูว่ามูลค่าหุ้น STGT ที่หุ้น STA ถือนั้นเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับข้อมูลอันนี้นะครับก็จะเอามาจากในเว็บไซต์ set.or.th นะครับในส่วนของการถือครองหุ้น STGT ของหุ้น STA นะครับหรือว่าบริษัทศรีตรังแอโกรอินดัสทรีจำกัดมหาชนนะครับซึ่งก็เป็นบริษัทแม่ของหุ้น STGT นั่นเองสำหรับหุ้น STA นะครับก็ถือครองหุ้น STGT อยู่ที่ 725,037,300 หุ้น หรือคิดเป็น 50.75% ของจำนวนหุ้นทั้งหมดของหุ้น STGT ถ้าเราคิดมูลค่าเริ่มต้นของหุ้น STGT ที่ราคา IPO นะครับก็คือ 34 บาทต่อหุ้น เราก็จะได้มูลค่าทั้งหมดของหุ้น STGT ที่หุ้น STA ถือนะครับอยู่ที่ 24,651,268,200 บาทปัจจุบันราคาปิดของหุ้น STGT เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็อยู่ที่ 67 บาท 75 สตางค์ต่อหุ้น ดังนั้นนะครับเราก็จะได้มูลค่ารวมของหุ้น STGT ที่หุ้น STA ถืออยู่ที่ 49,121,277,075 บาท ซึ่งก็เพิ่มขึ้นมา 24,470,8,875 บาท ปัจจุบันนะครับจำนวนหุ้น STA ทั้งหมดก็อยู่ที่ 1,535,999,998 หุ้น ดังนั้นนะครับเมื่อเราเอามูลค่าหุ้น STGT ที่เพิ่มขึ้นมา มาเฉลี่ยลงจำนวนหุ้น STA ทั้งหมดก็จะได้อยู่ที่ 15 บาท 95 สตางค์ต่อหุ้น ปัจจุบันนะครับราคาหุ้น STA ก็อยู่ที่ 30 บาท 75 สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งราคาของหุ้น STA ในวันที่หุ้น STGT IPO นะครับก็อยู่ที่ 28 บาทต่อหุ้น ในไตรมาส 1 ปี 63 หุ้น STA ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 854 ล้านกว่าบาท สำหรับในส่วนของค่า PE ในปัจจุบันของหุ้น STA ก็อยู่ที่ 32.26 เท่า ค่า PBV 1.72 เท่า นี่ก็คือมูลค่าหุ้น STGT ที่หุ้น STA ถือครอบครองนะครับ มันมีการเพิ่มขึ้นประมาณนี้เลยนะ ในส่วนของรายได้ที่เกิดจากการขาย IPO หุ้น STGT ออกไปจำนวน 432,780,000 หุ้น ก็น่าจะมีรายได้จากการขาย IPO อยู่ที่ 1,714,520,000 บาทโดยประมาณสำหรับรายได้ในครั้งนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปดูแล้วกันว่าเขามีนโยบายที่จะเอาไปทำอะไรกันบ้างนะครับ จะมีนโยบายในการเอามาจ่ายปันผลให้กับผู้ที่ถือหุ้น STA หรือเปล่านะ ก็ลองไปค้นหาข้อมูลดูอีกทีนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆที่ผมพอที่จะคำนวณออกมาให้เพื่อนๆดูได้แบบบ้านๆเลยนะ ก็ถ้าผิดถูกยังไงนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับหุ้น STA นะก็ประกอบธุรกิจผลิตยางธรรมชาติแบบครบวงจรนะครับ เข้าใจว่า STA ก็จะเป็นต้นน้ำนะครับ ส่วน STGT ก็จะเป็นกลางน้ำไปหาปลายน้ำนะครับก็ต้องถือว่าทั้งหุ้น STA แล้วก็หุ้น STGT นะครับ ถือว่าเป็นหุ้นที่มาได้ถูกเวลาจริงๆนะครับ ต้องเรียกว่าเป็นหุ้น New Normal จริงๆนะ เพราะว่าความต้องการนะครับของสินค้าของทั้ง2หุ้นนี้ ดีมานมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ เข้าใจว่าออเดอร์ที่เขาสั่งมาเนี่ยยาวไปจนถึงปลายปี 2564 เลยนั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้หุ้นทั้ง2ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นหุ้น STA ก็ตามหรือว่าหุ้นลูกอย่างหุ้น STGT นะครับดูมีความน่าสนใจมากๆเลยนะโอเคครับ เพื่อนๆก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อย่างไรก็ดีนะ อย่างที่ผมเคยได้พูดเอาไว้นะครับ ทุกๆการลงทุนมันมีความเสี่ยงด้วยกันทั้งสิ้น การที่เราจะไปลงทุนกับสินทรัพย์ไหนก็ตาม หรือว่าไปลงทุนกับหุ้นตัวไหนก็ตามนะครับ เราก็ต้องมีการไปศึกษาข้อมูลของเขาก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบการเงินพื้นฐานของเขา หรือว่ากราฟเทคนิคก็ได้นะครับ ไปศึกษาก่อนนะ แล้วค่อยไปลงทุน มันจะช่วยลดความเสี่ยงลงไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ โอเค ช่วงวันหยุดนี้ก็พยายามหาความรู้ให้เยอะนะครับ ก่อนที่จะวันจันทร์เนี่ยเราจะได้ไปสู้ศึกกันในตลาดหลักทรัพย์กันอีกทีนะครับ สู้ๆนะครับทุกคน